ที่ดินเขาพระจังหวัดนครนายก วันนี้พาทุกท่านมาชมที่ดินแปลงสวย วิวสวย และก็ยังอยู่ใกล้ แหล่งท่องเที่ยวอ่างเก็บน้ำและคาเฟ่ภูตะลึงด้วยนะครับ การเดินทางเข้าออกก็สะดวกสบาย ด้านหน้าติดถนนลาดยางเขาพระวังลีเส้นนี้นะครับ แยกมาจากถนนบายพาสสุพรรณิกาประมาณ 7 กิโล ฝั่งทางด้านนี้ก็จะวิ่งมาจากถนนบายพาสสุพรรณิกานะครับ แปลงที่ดินของเราก็จะเป็นแปลงนี้ มีเนื้อที่ 2 ไร่กับอีก 39 ตารางวา ราคาขายยกแปลง 5 ล้านบาทนะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนส4จ เป็นพื้นที่ปลอดภัยไม่ทับซ้อนโฉนดพร้อมโอนได้เลยนะครับ พิกัดอยู่ที่ตำบลเขาพระอำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายก ด้านหน้าติดถนนลาดยางประมาณ 60 เมตร หันหน้าไปทางทิศเหนือนะครับ แนวเขตแดนก็จะเป็นเสาไฟฟ้าแรงสูง 1 ช่วง เหมาะที่จะสร้างบ้านพัก พูลวิลล่า รีสอร์ท คาเฟ่ ร้านอาหารเลยนะครับ น้ำประปาไฟฟ้ามีให้ครบ อยู่ใกล้ชุมชนหมู่บ้านนะครับ อยู่ไม่ไกลจากอบต.เขาพระประมาณ 2 กิโล คาเฟ่ภูตะลึงประมาณ 2 กิโล อ่างเก็บน้ำห้วยปรือ 5 กิโล และห้างสรรพสินค้าแมคโครโลตัสตลาดนครนายกประมาณ 8 กิโลนะครับ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต 80 กิโล เขื่อนขุนด่านปราการชล 15 กิโล ท่านผู้ชมท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินสร้างบ้าน อยู่ใกล้กรุงเทพมหานครวิวสวยๆ บรรยากาศดีๆ ก็ขอแนะนำที่ดินแปลงนี้ แวะมาชมที่ดินกันก่อนได้นะครับ ฝั่งทางด้านนี้ก็จะเป็นฝั่งทางด้านหน้าแปลงที่ดินของเรานะครับ หันหน้ามาทางทิศเหนือ ฝั่งทางด้านนี้ก็จะเป็นวิวท้องนาวิวภูเขาสวยๆเลยนะครับ บรรยากาศดีมาก เหมาะที่จะสร้างบ้านพักอยู่อาศัยได้เลยนะครับ ส่วนถนนฝั่งทางด้านนี้ก็จะวิ่งไปที่อ่างเก็บน้ำห้วยปรือประมาณ 5 กิโล คาเฟ่ภูตะลึง 2 กิโลนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจก็นัดชมเข้าดูพื้นที่ได้ทุกวันเลยนะครับ ติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอได้เลยนะครับ หมายเลขโทรศัพท์ 0981473498 หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook Fanpage YouTube TikTok ทางช่อง TP คนรักดี ขอขอบพระคุณทุกการกดติดตามและการรับชมนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ